พริกปั่นมานำค่ะเฮ็ดแซ่บๆเผ็ดๆมื้อนี้พู้นน่ะ หอมแขกมากัดใส่ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะในช่องหนูเมย์กินแซ่บจ้ะมาจ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮามีนี่จ้ะข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องเฮ็ดแบบลาวๆคือเก่าจ้ะพี่น้องนี่โรยไอ้พริกป่นมาด้วยแล้วค่ะนี่จ้ะแล้วก็มีพริกปั่นมานำค่ะเฮ็ดแซ่บๆเผ็ดๆมื้อนี้พู้นน่ะ ล้นๆถาดคือเก่าจ้ะพี่น้อง โอ้ย ขออนุญาตคนก่อนค่ะ มื้อนี้มา แบบล้นๆถาดแล้วก็มากับผัก มีผักไอ้ดอก กะหล่ำดอกจ้ะพี่น้องนี่นี่ หัวใหญ่ๆมากินกับคือสิกรอบดีค่ะพี่น้องกรอบๆหวานๆค่ะ มากับส้มผักนำโอ้ย ล้นถาดคัก คนก่อนค่ะพี่น้อง ผักสลัดก็มี นี่แคบหมู ล้นถาดคักหลายไหมคะพี่น้อง เฮ็ดโพดโพคัก บอกแล้วอย่าทำตอนหิว อุ้ยบรรยากาศกำลังร้อนค่ะพี่น้อง อากาศกำลังร้อนแล้ว ร้อน ตอนเช้าเย็นอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าช่วงออกจะมาตอนเที่ยงๆนี่ เริ่มแล้วมาแซ่บๆนำกันเลย แซ่บคือเก่าจ้ะ ส้มผัก เส้นยาวเหนียวนุ่มคือเก่าจ้ะ หอมแขกมากัดใส่ กันจอง น่ะ หวาน ช่วงนี้สิบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปค่ะพี่น้อง ยากหลาย จักยากหยัง <laughs> หวานคัก เป็นจั่งใดแน่นอนจ้ะพี่น้อง ทางบ้าน ฝุ่นหลายบ่จ้ะ ทางบ้านหนูก็ฝุ่นหลายอยู่จ้ะ PM 2.5 ตื่นเช้าขึ้นมานึกว่าแม่นหมอก บ่แม่นเด้ค่ะพี่น้อง หน้าแล้งขี้ฝุ่นหลายเนาะค่ะ ทั้งฝุ่นทั้งเกิดจากการเผาไหม้ค่ะพี่น้อง ไฟไหม้ป่าเนี่ย ไปไสมาไสก็ใส่แมสเอาค่ะพี่น้อง แซ่บมากเนาะ มือ กินเลอะเทอะกินมุ่มมั่มคือเก่าล่ะจ้ะ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เหงื่อออกค่ะพี่น้อง <laughs> ส้มดีแต่นาย กำลังหลายค่ะพี่น้อง หนูซื้อมาหัวละ15 บาท หัวบักใหญ่ค่ะพี่น้อง หวานกรอบ ซื้อนำบ้านเฮาอิหยังก็ถูกค่ะพี่น้อง สมัคร กินบ่หมดหรอกค่ะ กินบ่หมดค่ะ ผัดใส่หมูก็เป็นตาแซ่บอยู่จ้ะ นี่ ดอกกะหล่ำหรือกะหล่ำดอกจ้ะ เว้าดูแหน่จักหน่อยจ้ะ <laughs> บ่ค่อยได้มาดอกจ้ะ คาเวียก เวียกหยังน้อ คือเห็นแต่อยู่แต่บ้านว่าติ เวียกนาข้าวจ้ะพี่น้อง เผ็ด แซ่บ เฮ็ดข้าวนาปังจ้ะ คายากตั้งเพิ่นเฮ็ดถนน เฮ็ดถนนแล้ว แล้วเพิ่นปิดท่อน้ำเฮาไว้แหมจ้ะพี่น้อง เฮาต้องไปเบิ่ง เบิ่งเรื่อยๆ เพื่อที่สิ บัดยามเพิ่นปิด เพิ่นก็สิบอกว่าสิปิดจั่งซี้แหมค่ะ ปิดแล้วแล้วเฮาก็สิสูบน้ำใส่นาบ่ได้น่ะนะ เฮาก็ต้องไปเบิ่งนำเพิ่นเนาะค่ะ แซ่บคัก เอาให้มันหมดก่อน โรยเม็ดกระถินนำค่ะ พอกินหมดเนี่ย น้ำไปก่อนอยู่ข้างล่างหมด แซ่บ เอาละจ้าพี่น้อง มื้อนี้หนูเมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูเมย์กินแซ่บด้วยนะคะ มาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้หนูเมย์ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า